บนโลกของเรานั้น มีหมู่บ้านหลายแห่งที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากศูนย์กลางความเจริญ ถึงแม้ว่าหมู่บ้านเหล่านี้จะมีความเงียบสงบและงดงามตามธรรมชาติ แต่กลับมีเส้นทางที่เข้าถึงแสนยากลำบาก แม้บางแห่งต้องเดินเท้าข้ามภูเขาหลายวัน ซึ่งบางแห่งก็ต้องนั่งเรือฝ่าแม่น้ำที่มีกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก หรือบางแห่งต้องขับรถผ่านเส้นทางแคบริมหน้าผาสูง โดยไม่มีราวในการป้องกันความปลอดภัย เส้นทางอันตรายเหล่านี้เป็นดังบททดสอบของผู้ที่มาเยือน และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความอดทนของผู้คนที่ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านั้น ซึ่งการเข้าถึงหมู่บ้านที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ มันจะอันตรายขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย หนึ่ง หมู่บ้านหน้าผา หมู่บ้านอาทูริเออร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อของหมู่บ้านหน้าผา เป็นหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์และน่าสนใจในหลายด้าน ตั้งอยู่ในเขตการปกครองตัวเองเหลียงซานยี่ มณฑลเสฉวนในประเทศจีนนะครับ โดยหมู่บ้านแห่งนี้มีอายุประมาณ สองร้อย ปี และเคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวประมาณ เจ็ดสิบสอง ครอบครัว ตัวหมู่บ้านตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันประมาณ แปดร้อย เมตร จากระดับแม่น้ำด้านล่าง นอกจากนั้นการเข้าถึงหมู่บ้านนี้ก็ถือเป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่ง เพราะเนื่องจากจะต้องปีนบันไดที่ทำขึ้นมาจากเถาวัลย์และไม้ไผ่ ซึ่งไม่มีอุปกรณ์ความปลอดภัยใดๆเลยนะครับ ซึ่งเด็กๆในหมู่บ้านจะต้องใช้บันไดนี้ในการเดินทางไปโรงเรียนที่อยู่ในหุบเขาด้านล่าง โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงในการปีนขึ้นลงแทบทุกวันนะครับ จนกระทั่งในปีคริสตศักราช สองพันสิบหก ภาพของเด็กๆที่ปีนบันไดเถาวัลย์เพื่อไปโรงเรียน ได้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนและในโลกออนไลน์ จนทำให้เกิดความตระหนักถึงความเสี่ยง และอันตรายที่ชาวบ้านต้องเผชิญ รัฐบาลท้องถิ่นจึงได้ดำเนินการสร้างบันไดเหล็ก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขั้นขึ้น ที่มีความมั่นคงและปลอดภัยในการเดินทางของชาวบ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ รัฐบาลจีนก็ได้ดำเนินโครงการย้ายถิ่นฐานชาวบ้านจากหมู่บ้านอาทูริเออร์ไปยังที่อยู่อาศัยใหม่ในเขตเมืองเจ้าจุย เพื่อให้ชาวบ้านสามารถเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐาน เช่น การศึกษา การพยาบาล โครงการขั้นพื้นฐานอื่นๆ ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนที่เลือกจะอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเดิม และปัจจุบัน หมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความท้าทายไปแล้วนะครับ สอง หมู่บ้านคิวล่า หมู่บ้านคิวล่าตั้งอยู่ในหุบเขาปันกีเขตจัมบาของประเทศอินเดีย โดยตั้งอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสี่ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ซึ่งหุบเขาปันกีมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชันและหุบเหวลึก ทำให้การเข้าถึงหมู่บ้านเป็นเรื่องที่ท้าทาย บวกกับถ้าเป็นในช่วงของฤดูหนาวที่มีหิมะตกหนัก ก็จะทำให้หมู่บ้านนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปในบางช่วงเวลานะครับ โดยทางเข้าหมู่บ้านจะต้องผ่านถนนสายคิวราคิสวาที่มีระยะทางรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งเป็นถนนที่แคบมากๆ โดยบางช่วงกว้างเพียงพอสำหรับรถเพียงแค่คันเดียวเท่านั้น อีกทั้งยังไม่มีราวกั้นข้างถนน และยังมีหน้าผาสูงชันหลายร้อยเมตรที่คุณเห็นแล้วจะต้องหวาดเสียวอย่างแน่นอน อีกทั้งพื้นถนนยังเป็นกรวดและหินที่ทำให้ลื่นได้ง่าย รวมถึงยังมีโค้งที่หักศอก และยังมีจุดบอดสายตาอีกหลายแห่งด้วยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอ เพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่น การเกิดฝนตกหรือการเกิดหิมะตก ก็จะทำให้ถนนลื่นและเป็นอันตรายมาก อีกทั้งการขาดออกซิเจนในพื้นที่สูง ก็ยังทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกเมื่อยล้าและเวียนหัวได้ง่ายกว่าปกติอีกด้วยนะครับ นั่นจึงทำให้ถนนสายนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางการจราจรที่อันตรายที่สุดในโลก แต่ถึงอย่างนั้นอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเส้นทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความท้าทาย และการผจญภัยที่อยากจะมาสัมผัสถนนเส้นนี้ดูสักครั้ง แต่ถ้าใครที่สามารถเดินทางไปถึงหมู่บ้านคิวลาได้ ก็จะได้พบกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม พร้อมกับธรรมชาติที่เงียบสงบ และวิถีชีวิตที่น่ารักของชาวบ้านท้องถิ่น ถือเป็นรางวัลสำหรับผู้กล้าทุกท่านที่มาเยือนนะครับ สาม หมู่บ้านในหุบเขาโคตาฮัวซี หุบเขาโคตาฮัวซี ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเปรู ถือเป็นหนึ่งในหุบเขาที่ลึกที่สุดในโลก โดยมีความลึกประมาณ สามพันห้าร้อยสามสิบห้า เมตร ซึ่งลึกกว่าหุบเขาแกรนด์แคนยอนในสหรัฐอเมริกาถึง สอง เท่าเลยนะครับ ซึ่งภายในหุบเขาแห่งนี้ มีหมู่บ้านโคตาฮัวซีตั้งอยู่ ซึ่งมีประชากรหลายร้อยครัวเรือน โดยส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร ซึ่งการจะเข้าถึงหมู่บ้านแห่งนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะตลอดเส้นทางจะต้องเจอกับสภาพถนนที่ครึ่งหนึ่งเป็นถนนลาดยาง และอีกครึ่งหนึ่งเป็นถนนลูกรัง โดยบางส่วนของถนนต้องตัดผ่านหน้าผาสูงที่มีโค้งหักศอก และไม่มีราวกั้นอีกด้วยนะครับ และจะยิ่งแย่ไปกว่านั้นถ้ามีฝนตก เพราะมันจะทำให้ถนนลื่นมากๆ อีกทั้งยังต้องระวังปัญหาดินถล่มที่อาจเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นั่นจึงทำให้ถนนเส้นนี้ถูกกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางที่อันตรายและท้าทายที่สุดในเปรู ซึ่งคนที่จะผ่านถนนเส้นนี้ไปได้ จะต้องมีทักษะในการขับขี่รถในสภาพถนนที่ยากลำบากและอันตรายที่ดีด้วยนะครับ สี่ ทางเดินบนหน้าผาเมืองโบราณ เมืองโบราณตูซากวนในเขตหยานจินมณฑลยูนานประเทศจีน ถือเป็นหนึ่งในเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพันสองร้อย ปี ตั้งอยู่ในหุบเขาแคบที่สองข้างทางเป็นภูเขาสูงชัน โดยมีแม่น้ำกวนเหอไหลผ่านใจกลางเมือง จึงทำให้เมืองแห่งนี้มีลักษณะคล้ายตั้งอยู่ในร่องหุบเขา และยังถือเป็นเมืองที่แคบที่สุดในประเทศจีนด้วยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการเดินทางบนหน้าผาที่ถูกสร้างขึ้นจากความร่วมมือของชาวบ้านที่ช่วยกันเจาะหินที่อยู่ริมหน้าผาจนกลายเป็นทางเดินเท้าเพื่อใช้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อการค้าขายของหมู่บ้านในมณฑลยูนานกับมณฑลเสฉวนที่อยู่ใกล้กัน โดยมีความสูงชันกว่า สองร้อย เมตรเหนือแม่น้ำกวนเหอที่มีระยะทางทอดยาวหลายร้อยเมตรที่คดเคี้ยวไปตามหน้าผา ซึ่งทางเดินนี้จะมีความกว้างเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร และมีจุดที่แคบที่สุดที่ใหญ่พอเพียงแค่ให้คนคนเดียวเดินผ่านเท่านั้น อีกทั้งในบางจุดของเส้นทางนี้ก็จะไม่มีรั้วกั้นข้างทางเอาไว้ให้ด้วยนะครับทำให้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านเส้นทางนี้ ต่างก็ต้องประหลาดใจและตื่นเต้นกับการเดินทางนี้เป็นอย่างมาก จนทำให้บางคนถึงกับขาสั่น และก้าวเท้าต่อไปไม่ได้เลยก็มีนะครับ ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเท้าที่น่าหวาดเสียวที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศจีน แต่สำหรับคนท้องถิ่น การเดินบนทางเท้านี้มันก็เหมือนกับการเดินในพื้นราบ เพราะพวกเขาก็คุ้นเคยกับเส้นทางนี้มานานแล้วนะครับ ห้า หมู่บ้านอาบาโนในจอร์เจีย หมู่บ้านอาบาโนตั้งอยู่ในเขตทูเชติทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจอร์เจีย ใกล้กับชายแดนรัสเซียนะครับ มันเป็นหมู่บ้านบนภูเขาที่ถูกล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาคอเคซัสที่ระดับความสูงประมาณ สองพัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเล โดยเป็นหมู่บ้านเก่าของชาวทูเซเทียน ที่มีวัฒนธรรมการแต่งกายและสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่การจะเข้ามาถึงหมู่บ้านนี้ได้ต้องผ่านเส้นทางอาบาโนพาสซึ่งเป็นถนนที่อยู่บนภูเขาที่สูงที่สุดในจอร์เจีย และยังถือเป็นหนึ่งในเส้นทางที่อันตรายที่สุดในโลก โดยมีระยะทางรวมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร จากเมืองโอมาโลไปยังอักเมตา ซึ่งเป็นถนนลูกรังที่มีความแคบไม่มีรั้วกั้น และยังคดเคี้ยวไปมาอีกด้วย ซึ่งในบางช่วงจะต้องขับผ่านบนหน้าผาที่สูงชัน และยังขับผ่านม่านน้ำตก รวมถึงธารน้ำแข็งในช่วงของฤดูหนาว อีกทั้งยังต้องคอยระมัดระวังเหตุการณ์ดินถล่มอีกด้วยนะครับ ซึ่งการจะผ่านถนนเส้นนี้ไปได้ เราแนะนำว่าคุณควรจะใช้รถยนต์ที่เป็นแบบ โฟร์วีล เท่านั้นนะครับ และการขับขี่ควรจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์บนภูเขาสูง แต่ทว่าตลอดสองเส้นทางก็ยังมีจุดชมวิวสวยๆอยู่ไม่น้อย แต่ก็ต้องรับชมด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมากด้วยนะครับ หก หมู่บ้านบนยอดเขาคุนหมิง หมู่บ้านจี้โตตั้งอยู่บนยอดเขาตำบลเสวียซาน อำเภอลู่ฉวน เมืองคุนหมิง ทางภาคใต้ของประเทศจีนนะครับ โดยหมู่บ้านนี้มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ถูกสร้างขึ้นจากชนกลุ่มน้อยส่วนหนึ่งในสมัยก่อน ที่พยายามจะหลบหนีจากภัยสงครามกลางเมือง จึงได้ตัดสินใจขึ้นมาสร้างที่อยู่อาศัยบนยอดเขาแห่งนี้ หมู่บ้านนี้เป็นที่รู้จักกันในฐานะหนึ่งในหมู่บ้านบนภูเขาที่การเข้าถึงยากที่สุดในประเทศจีน เพราะเนื่องจากหมู่บ้านนี้มันตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล และยังมีถนนที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในทางหลวงริมหน้าผาที่อันตรายที่สุดในโลก และก่อนที่จะมีการเปิดใช้ทางหลวงสายนี้ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนยอดเขาในหมู่บ้านนี้ บางส่วนใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่บนยอดเขานี้โดยไม่เคยลงจากภูเขาเลยนะครับ ชีวิตของพวกเขาถูกแยกออกจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากความยากลำบากในการเดินทางนั่นเอง ซึ่งการสร้างถนนสายนี้ขึ้นมาไม่เพียงแต่ทำให้ชาวบ้านสามารถเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ แต่ยังเป็นเส้นทางที่เปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้ขึ้นไปสัมผัสกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชนเผ่าบนยอดเขาที่มีความพิเศษและเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ ปัจจุบันสามารถขับรถขึ้นไปตามเส้นทางนี้เพื่อเยี่ยมชมชาวบ้านในหมู่บ้านได้ แต่การจะขับรถขึ้นไปได้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง เพราะหากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ก็จะไม่ใช่เพียงแค่การตกจากถนนธรรมดา แต่จะเป็นการตกจากที่สูงมาก ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ เจ็ด ทางเข้าหมู่บ้านที่หนาวที่สุดในโลก หากพูดถึงหมู่บ้านที่หนาวที่สุดในโลก เราต้องยกให้หมู่บ้านโอมิยาคอน ที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือในเมืองซักคาในประเทศรัสเซียนะครับ ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้เคยถูกบันทึกอย่างเป็นทางการว่ามีอุณหภูมิต่ำสุดถึงติดลบ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดเท่าที่เคยวัดได้ในพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่ และยังมีบางข้อมูลที่บอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้เคยวัดค่าอุณหภูมิได้ถึงติดลบ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส แต่นั่นมันก็เป็นการอ่านค่าอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ซึ่งจากสถิติความหนาวเย็นแบบสุดขั้วจนน่ากลัวของหมู่บ้านแห่งนี้ การเดินทางมายังหมู่บ้านก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ เพราะมันจะต้องผ่านถนนโคลีมาที่รู้จักกันในชื่อถนนแห่งกระดูก นั่นเป็นเพราะว่าถนนเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากนักโทษแรงงาน และมีคนงานหลายหมื่นคนที่เสียชีวิตจากความหนาวเย็นและความหิวโหย รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่รุนแรง จนทำให้ศพของผู้ที่เสียชีวิตจำนวนมาก ต้องฝังอยู่ใต้ถนนเส้นนี้นั่นเองครับ และตลอดเส้นทางในช่วงของฤดูหนาว นักท่องเที่ยวจะต้องเสี่ยงกับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหนาวเย็นที่ส่งผลต่อเครื่องยนต์ของรถ บางครั้งถนนจะเป็นน้ำแข็ง ไม่มีราวกั้น และไม่มีไฟบนถนนอีกด้วย อีกทั้งยังต้องเผชิญกับหมอกที่หนา เหตุการณ์หิมะถล่ม และเส้นทางที่เปลี่ยว รวมถึงยังไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ หรือโรงพยาบาลระหว่างทางอีกด้วยนะครับ แปด เส้นทางเท้าเข้าหมู่บ้านที่อันตรายที่สุดในโลก ณ ที่ชายแดนระหว่างประเทศปานามาและโคลัมเบีย มีหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าดิบชื้นที่กว้างใหญ่และยากต่อการเข้าถึง ที่เรียกว่าดาเลียนแกรปถือเป็นช่องว่างระหว่างเส้นทางถนนแพนอเมริกา ซึ่งเชื่อมต่อทวีปอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้ แต่มาขาดตอนตรงพื้นที่นี้ประมาณ หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร ซึ่งการจะเข้าถึงหมู่บ้านนี้ได้มันยากลำบากมาก จนถึงขั้นถูกกล่าวขานว่าเป็นจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับในการเดินเท้าเข้าหมู่บ้าน เพราะเนื่องจากภูมิประเทศที่ทุรกันดารและต้องเสี่ยงกับอันตรายจากสัตว์ป่า หรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมถึงกลุ่มอาชญากรรมที่อาจพบเจอได้ในขณะเดินทาง ซึ่งหมู่บ้านในพื้นที่ดาเลียนแกรปมีด้วยกันอยู่หลายหมู่บ้าน และยังมีชาวพื้นเมืองเอมเบล่าและวูนาน ซึ่งเป็นกลุ่มชนหลักที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวด้วย พวกเขามีวัฒนธรรมสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เช่น การสักแบบดั้งเดิม การใช้เรือแคนู และการมีภาษาพื้นเมืองเป็นของตัวเองด้วยนะครับ โดยพื้นที่แห่งนี้ไม่แนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไป ยกเว้นผู้ที่มีวัตถุประสงค์ด้านมนุษยธรรม งานวิจัย หรือผู้ที่มีประสบการณ์ในการเดินป่ามาก่อน แต่การจะเข้าออกหมู่บ้านนี้ก็ควรประสานงานกับทางการปานามา หรือองค์กรระหว่างประเทศ เช่น ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือ เอ็น จี โอ ท้องถิ่นเสียก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย เก้า หมู่บ้านสกิปเปอร์ หมู่บ้านสกิปเปอร์ เป็นชุมชนประวัติศาสตร์ที่ตั้งอยู่ในหุบเขาสกิปเปอร์ ใกล้เมืองควีนแลนด์ของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ แม้ปัจจุบันจะไม่มีผู้อยู่อาศัยถาวร แต่หมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจประวัติศาสตร์และธรรมชาติ โดยหมู่บ้านแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในช่วงยุคตื่นทองในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เมื่อมีการค้นพบทองในแม่น้ำโชโตเวอร์ ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นแม่น้ำที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในช่วงยุครุ่งเรือง ซึ่งในอดีตหมู่บ้านนี้เคยมีประชากรมากถึง หนึ่งพัน คน และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น โรงเรียน โรงแรม สำนักงานไปรษณีย์ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อทองคำเริ่มหมดลงในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ประชากรก็เริ่มลดลง หมู่บ้านก็ถูกทิ้งร้างไปในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ โดยการจะเข้าถึงหมู่บ้านนี้ได้ จะต้องผ่านถนนสกิปเปอร์แคนยอน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในฐานะหนึ่งในถนนที่อันตรายที่สุดในนิวซีแลนด์ เพราะเนื่องจากถนนมีความแคบมากๆ แถมยังมีความคดเคี้ยว และไม่มีราวกั้นในบางช่วงของเส้นทางด้วยนะครับ นั่นจึงทำให้มันเป็นถนนที่อันตราย อีกทั้งบริษัทเช่ารถส่วนใหญ่ก็อนุญาตให้ขับรถเช่าขึ้นไปบนถนนเส้นนี้ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของหมู่บ้านร้างแห่งนี้นั่นก็คือสะพานแขวนสกิปเปอร์ที่ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ที่เป็นสะพานแขวนที่มีความยาว เก้าสิบหก เมตร และยังถือเป็นสะพานแขวนที่สูงที่สุดของนิวซีแลนด์ในยุคนั้นด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับทางเข้าหมู่บ้านที่สุดแสนจะยากลำบากที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ มีหมู่บ้านไหนที่คุณคิดว่ามันอันตรายที่สุด ก็ช่วยบอกเราที่คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับ และก่อนจะจากกันไป เราอยากรบกวนให้ทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมา คุณจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานั่นเอง บาย